กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอังคารที่ 28 พฤษภาคมนะครับผมคู่แรกของวันนี้จะเป็นการเปิดบ้านของทางมาโม FF นะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเอฟบล็อก ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้นะครับผม เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางมาโมนะครับผมลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด มีชนะอยู่ที่ 9 นัดเสมอ 1 และหลุดแพ้ไปอยู่ที่ 1 นัดนะครับผมผลิตสกอร์ไปได้ที่ 30 ประตู และเสียไปที่ 6 ประตูตอนนี้มีทั้งหมดที่ 18 แต้มอยู่อันดับที่ 1 นะครับผม ส่วนทางเอสบอกนะครับลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 5 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 20 ประตูและเสียไปที่ 17 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 16 แต้ม อยู่อันดับที่ 7 ของตาราง ส่วนผลงานเฮดที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับทางเจ้าบ้านอย่างเมาโมนะครับผม 5 นัดหลังสุดนี้ทางเมาโมสามารถเอาชนะได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง และด้านการทำยอดก็ไม่สวยนะครับผมเมาโมสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 1 นัดจาก 5 นัดหลังสุดตอนนี้เท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเมาโม FF ตอนนี้กันบ้างนะครับผม 10 นัดล่าสุดของพวกเขา มีหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนั้นก็สามารถเก็บชนะมาได้ที่ 7 นัดและมีเสมออยู่ที่ 2 นัดนะครับผมแต่ว่าด้านการทำยอดนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราดูกันที่ 5 นัด 6 นัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับผมผลงานส่วนมากก็ค่อนข้างต่อเยอะแล้วก็ยิงไม่ค่อยจะทะลุแฮนดิแคปเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเอฟบล็อกกันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 0 และแพ้ไปที่ 5 นัดนะครับผมด้านการทำยอดของทางเอฟบล็อก 10 นัดล่าสุดนี้ก็ทำยอดออกมาได้ที่กลางๆนะครับผม แต่ว่าช่วงหลัง 6 นัดหลังสุดนี้ทำยอดได้ดีกว่าที่คิดนะครับ 6 นัดหลังสุดนี้ เสียยอดไปแค่ 2 นัดเท่านั้นเองสำหรับผลงานของทางเอฟบล็อกตอนนี้นะครับผม เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับเลทราคาโต๊ะให้ไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างมาโมต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกควบโอเวอร์เนอร์ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกนะครับผมสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้ว ทางบอลยืน1มองไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างมาโมมากกว่านะครับผมแต่ว่า ด้านการทำยอดนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืน1ก็ ให้ไปที่ทางเจ้าบ้านนะครับผมใน rate ราคาที่มาโมต่อให้อยู่ที่1ลูกควบสำหรับคู่ที่ 2 ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยจะเป็นการเปิดบ้านของทาง TSV Hartberg นะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางออสเตรียเวียนนา ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างทางเจ้าบ้านอย่างฮาร์ดเบิร์กนะครับผมลงเล่นในลีกไปแล้ว22 นัด สามารถเก็บชนะมาได้ที่ 9 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 6 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 33 ประตูและเสียไปที่ 28 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 34 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านออสเตรียเวียนนานะครับผมลงเล่นในลีกไปแล้ว 22 นัด 9 เท่ากันนะครับมีชนะอยู่ที่ 9 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 7 นัดเพลียสกอร์ไปได้ที่ 25 ประตูและเสียไปที่ 22 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 33 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง ส่วนผลงาน head to head ที่เจอกันมา 9 นัดหลังสุดทางเจ้าบ้านอย่างฮาร์ดเบิร์กสามารถเอาชนะทางออสเตรียเวียนนาไปได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับผมนอกจากนั้นด้านการทำยอดก็สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 1 นัดเหมือนกันนะครับทางเจ้าบ้านจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับผลงาน head to head ที่เจอกันมาตอนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางฮาร์ดเบิร์กตอนนี้กันบ้างนะผม 10 นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเองนะครับผมมีเสมออยู่ที่ 2 นัด และแพ้ไปถึง 5 นัดเลยนะครับผมด้านการทำยอดของทางฮาร์ดเบิร์กก็ ถือว่ายังอยู่ระดับกลางๆอยู่นะครับผมช่วงหลังนี้ก็มีสลับทำยอดได้อยู่บ้างแต่ ผลงานส่วนมากก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะผม 10 นัดนี้มีออกไป under แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางออสเตรียเวียนนากันบ้างนะผม 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 3 นัดนะครับผมด้านการทำยอดก็ ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่า 3 นัดหลังสุดของทางออสเตรียเวียนนาก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 3 นัดติดแล้วเหมือนกันนะผมเก็บชนะมาได้ที่ 3 นัดติดเหมือนกันตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคาโตให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างออสเตรียเวียนนาต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับผมสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้ว ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองไปที่ทางทีมเยือนอย่างออสเตรียเวียนนามากกว่านะผมและ อีกหนึ่งราคาที่ควรมองอย่างยิ่งก็จะเป็นราคา over นะครับผมเพราะผลงานของทั้ง2ทีมแล้วค่อนข้างที่จะออกไปทาง over ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับนัดนี้แล้ว over นี่น่ากดติดมืออยู่เหมือนกัน ก็สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ทางทีมเยือนนะผมให้ไปที่ทางออสเตรียเวียนนาในเรทราคาที่ออสเตรียเวียนนาต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกและอีกอันหนึ่งที่ให้ทุกคนไปลองคิดดูก็คือในราคาโอเวอร์นะครับผมก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ